เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าระยะเวลาผ่อนผันเนี่ยโดยหลักแท้ของมันคืออะไรนะคะ ระยะเวลาผ่อนผัน 31 วัน ซึ่งลูกค้าหลายคนเนี่ยใช้สิทธิ์ตรงนี้ทุกงวดเลยค่ะ ความหมายของระยะเวลาผ่อนผัน 31 วันนะคือสิทธิ์ที่บริษัทเนี่ยให้ความเมตตาแก่ลูกค้านะคะ คือเพิ่มระยะเวลาเนี่ย 31 วัน นับจากวันครบกำหนดชำระเบี้ยจริงของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้านะคะยังสามารถจ่ายเบี้ยได้โดยที่ความคุ้มครองเนี่ยยังอยู่เต็ม 100% หรือต่อเนื่องนั่นเองค่ะ แต่ในทางหลักแท้แล้วนะคะ เราควรจะใช้ระยะเวลาผ่อนผัน 31 วันที่บริษัทมอบให้กับเราในฐานะผู้ประกันเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ ให้คุณลูกค้าเข้าใจก่อนนะคะว่าระยะเวลาผ่อนผันนะคะ ไม่ใช่ระยะเวลาที่จะผ่อนใจให้เกิดความสบายใจเฮ้ยฉันยังมี 31 วันไม่ใช่นะคะ แต่คือระยะเวลาเนี่ยฉุกเฉินนะคะเผื่อฉุกเฉินไว้เช่นนะคะ เช่นฉุกเฉินในกรณีใด ลูกค้าติดธุระชั่วคราวนะคะ ลูกค้าอาจจะลืมจ่ายนะคะ ตัดบัญชีแล้วแต่ไม่ผ่านนะคะ หรือมีเหตุจำเป็นเฉพาะหน้าเนี่ยที่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตั้งใจว่าเฮ้ยมันจะมี 31 วันนะ เรายังรอได้อยู่ไม่ใช่นะคะลูกค้า เพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ มันเกินระยะเวลาผ่อนผัน 31 วันไปเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์นะ สิ่งที่ ผู้ประกันเนี่ยมักจะไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดเหตุเสียชีวิต 31 วันเนี่ยระหว่าง 31 วันนะคะ ความคุ้มครองเนี่ยยังมีอยู่จริงนะคะ แต่ถ้าข้ามวันที่ 31 ไปแล้วเนี่ยกรมธรรม์ขาดผลบังคับเลยนะคะสำหรับ กรมธรรม์ที่ยังไม่เกิดมูลค่าหลังกรมธรรม์นั่นเองนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถกลับมาซื้อความคุ้มครองได้นะคะ คือขอคืนสถานะกรมธรรม์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีเงื่อนไขในการตรวจสุขภาพสำหรับเคสบางเคสที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็เสี่ยงอาจจะไม่ผ่านได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหมวยแนะนำนะคะ หมวยแนะนำนะ ระยะเวลาผ่อนผันควรใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะคะ ควรใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็อย่ารอนะคะลูกค้าอย่ารอให้จนถึงวันสุดท้ายนะคะ เพราะประกันที่ดีเนี่ยคือประกันที่เราเนี่ยมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่สะดุดนะคะ โดยที่ไม่สะดุดนะคะ อย่าลืมนะหมวยฝากผ่านคลิปนี้ ลูกค้าที่ใช้ระยะเวลาผ่อนผันเป็นประจำทุกงวดเลยนะคะ ไม่แนะนำนะคะ เมื่อถึงกำหนดชำระแล้วนะคะ ควรชำระประกันเลยนะคะ เพื่อให้ประกันไม่สะดุดนะคะ